สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเบญจมินทร์บ้านและที่ดินนะครับผมวันนี้จะพามาชมรีวิวบ้านหลังนี้เลยนะครับผมเป็นโครงการหมู่บ้านพร้อมพัฒน์กรีนโนวารามอินทราปัญญานะครับผมบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับผมขนาดเนื้อที่ทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่ ห้าสิบจุดห้า ตารางวานะครับผมห้าห้องนอนนะครับผมแล้วก็สามห้องน้ำเลยทีเดียวนะครับเรารีโนเวทให้ทั้งหลังเลยครับผมบ้านหลังนี้สวยงามมากๆนะครับผม ผมบอก area นิดนึงนะครับผม area สำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมเป็นโครงการที่ใกล้นะครับผมอยู่ที่ถนนเลียบคลองสองเขตคลองสามวานะครับผมอยู่ใกล้กับสำนักงานเขตคลองสามวานั่นเองนะครับผมแล้วก็ไปฝั่งขวามือผมนะครับผมจะไปลำลูกกานะครับผมแล้วก็ซ้ายมือของผมนะครับผมจะเป็นใกล้ๆกับสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ใกล้กับแฟชั่นไอแลนด์นะครับเดินทางสะดวกครับขึ้น สนามบินสุวรรณภูมิก็ไปถึงใช้เวลาประมาณสักสี่สิบนาทีก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับผมภายนอกภายในนะครับผมของบ้านมุมหลังสวยๆนี่ครับผมว่าเรารีโนเวทมาทั้งหลังเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมเลยครับผมเชิญเลย ครับผมไปกันต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมบ้านหลังนี้นะครับผมเป็นโครงการหมู่บ้านพร้อมพัฒน์กรีนโนวานะครับผมเป็นบ้านหลังมุมนะครับจริงๆเป็นบ้านแฝดนะครับผมก็แค่ผมว่าบ้านเดี่ยวมากกว่านะครับผมก็คือแค่คานติดกันเฉยๆครับผมด้านด้านในเห็นไหมครับจะเป็นคานติดกันเฉยๆนะครับอันนี้ก็จะ ให้ดูรายละเอียดรอบๆบ้านนะครับผมเห็นไหมครับคือเป็นบ้านหลังมุมนะครับผมสามารถจอดรถได้หนึ่งคันนะครับผมแล้วก็หน้าบ้านจอดรถได้อีกหนึ่งคันนะครับเนื่องจากเป็นบ้านหลังมุมนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะไปชมคลิปภายในนะครับผมแล้วก็โดยรวมของบ้านหลังนี้ครับให้ดูบ้านเลขที่ก่อนนะครับนี่บ้านเลขที่ครับ สี่หกสี่ทับสิบนะครับผมบ้านสวยๆเลยครับนี่ก็คือน่าอยู่ครับก็เป็นบรรยากาศเป็นบ้านหลังมุมนะครับผมเห็นไหมครับก็รถก็สามารถจอดรถได้สะดวกสบายเหมือนกันนะครับเพื่อนบ้านเงียบสงบครับเห็นไหมก็คือให้ดูแบบ คร่าวๆนะครับผมในหน้าบ้านก็คือถ้าเกิดว่าสนใจก็นัดมาดูที่โครงการได้เลยนะครับผมมาสัมผัสนะครับผมว่าบ้านหลังนี้ครับผมที่เรารีโนเวทให้หลังนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเนื้อที่ทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่ ห้าสิบจุดห้า ตารางวานะครับผมห้าห้องนอนเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็สามห้องน้ำนะครับเราต่อเติมด้านบนให้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่ต่อเติมด้านบนนะครับผม นี่อย่างสวยเลยครับนี่ครับเราทาสีให้ทั้ง ทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งทั้งบ้านทั้งหลังเลยนะครับนี่ครับสวยๆเลยหลังมุมอันนี้ก็คือจะเป็นมิเตอร์ไฟอยู่ตรงตรงนี้เลยนะครับของเรามิเตอร์ไฟมิเตอร์น้ำครับของเราก็จะแยกสัดส่วนได้ชัดเจนเลยนะครับอันนี้เป็นมิเตอร์น้ำของบ้านหลังนี้ของเรานะครับนี่เดินทางสะดวกครับแจ้งนิดนึงครับก็ไปสำนักงานเขตคลองสามวาใช้ เวลาประมาณ สองถึงสาม กิโลก็ถึงแล้วนะครับผมและก็ สิ่งอำนวยความสะดวกครบนะครับผมแล้วก็มีศูนย์การค้าเดอะแจ๊สนะครับผมใกล้ๆเลย เดอะแจ๊สแล้วก็มีโลตัสนะครับผมแล้วก็หลังกับแฟชั่นไอแลนด์ครับเดินทางไปแฟชั่นไอแลนด์ก็ใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วนะครับโครงการ ไปไม่ไกลนะครับผมสะดวกมากเลยอยู่ที่ซอยนะครับผมซอยที่เข้ามาบ้านหลังนี้เลยเป็นซอยซาฟารีเวิลด์นะครับผมก็คือสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์นั่นเองนะครับ ครบครันนะครับผมตรงนี้บอกได้เลยว่าน่าอยู่มากๆครับ นี่ครับอันนี้ก็คือให้ดูพื้นอ่ะโอเคให้ดูลานจอดรถนะครับผม ตรงลานจอดรถนะครับนี่ครับเพดานสูงสูงมากเลยครับผมอันนี้ก็คือสูงก็ประมาณ สี่จุดห้า เมตรนะครับผมตัวนี้นี่ครับ สี่จุดห้า เมตรแล้วก็เราใส่ใจรายละเอียดแม้กระทั่งรางน้ำนะครับผมก็คือไม่อยากให้น้ำมันสาดมาหาเรานะครับแล้วก็ เมทัลชีตนะครับผมหลังคาเมทัลชีตสนวนกันความร้อนเรียบร้อยนะครับนี่เราใส่ใจรายละเอียดมากเลย นี่ครับอันนี้ก็คือประตูเหล็กนะครับผมเป็นเหล็กนะครับตรงนี้ ก็แยกสัดส่วนได้นะครับนี่แยกได้เลย ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้หน้าบ้านด้วยนะครับผมหรือท่านไหนไม่ชอบนะครับผมก็สามารถทะลุไปฝั่งนั้นได้เลยตรงที่ตรงนี้เราทำเป็นเหมือนกับสวนหย่อมขนาดเล็กนะครับเนี่ย ก็สามารถทำทะลุกำแพงเข้าไปได้นะครับที่จอดรถอีกคันหนึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับผมอ่ะเข้ามาในในบ้านนะครับผมก็เรา ปลูกต้นไม้ให้เรียบร้อยนะครับผมจัดสวนหย่อมขนาดเล็กให้เรียบร้อยนะครับอันนี้จะเป็นพื้นฝั่งพื้นดินนะครับผมตัวนี้ นี่ครับฝั่งพื้นดินบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับผมเราปลูกต้นไม้ให้เรียบร้อยเลยเพื่อนบ้านก็อบอุ่นครับผมก็เงียบสงบครับบ้านหลังนี้นะ นี่ครับอันนี้ก็คือบริเวณข้างบ้านนะครับผมฝั่งนั้นนะครับผมก็คือเราต่อเติมเห็นไหมครับจริงๆแล้วมันเป็นของโครงการอยู่แล้วนะ ก็คือแค่คานติดกันเฉยๆผมคิดว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้าน บ้านเดี่ยวแล้วกันนะครับผมไม่ใช่บ้านแฝดนะครับแค่คานติดกันเฉยๆเห็นไหมครับ นี่แค่คานติดกันเฉยๆนี่ครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศของ ภายนอกนะครับผมแล้วก็ตรงข้างๆบ้านเพื่อนบ้านนะครับเงียบสงบครับ อ่าอันนี้ก็คือเวลาที่ถ่ายทำก็อยู่ประมาณบ่ายสองครับตอนนี้ นี่ครับนี่อบอุ่นมากตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับผมเราปูกระเบื้องให้เรียบร้อยเลย ก็สามารถขับรถเข้ามาจอดได้เลยหรือนี่ครับ เราต่อไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะเผื่อ ท่านไหนนะครับผมถ้ามีรถไฟฟ้านะครับผมก็สามารถ แค่ใส่วอวอชาร์จเข้าไปก็ทำงานได้เลยนะครับเพราะเราต่อไฟไว้ให้เรียบร้อยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็สะดวกต่อการใช้งานได้เลยนี่อันนี้ก็คือโดยรวมของภายนอกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมฝั่งนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับผมเรา ปรับปรุงให้เรียบร้อยนะครับผมต้องแต่งเติมให้เรียบร้อย อันนี้เป็น เหมือนพูลวิลล่าเลยครับตอนนี้ <laughs> ก็ตอนนี้ก็สามารถเอาเก้าอี้หรือว่าสามารถนั่งทำปิกนิกกันตรงนี้ได้เลยนะครับ ปิ้งย่างอะไรได้หมดเลยครับแถวนี้ พื้นที่ตรงนี้สวยงามมากนี่ครับ ตรงนี้ก็จะติดถนนหน่อยนะกำแพงเนี่ยติดถนนเลย แต่ก็แยกสัดส่วนได้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ นี่ฝั่งขวานี่ สามารถขึ้นบันไดได้นะ แต่ก็เข้าห้องนอนได้ด้วยนะครับผมตรงนี้ เราต่อเติมแล้วก็ทำเป็นแบบสไตล์โมเดิร์นนะครับผมเป็นบ้านของเราเองนะ ก็คือไม่เกี่ยวกับ บ้านหลังอื่นเลย อันนี้เป็นโครงสร้างของบ้านของเราเองนะครับ อันนี้พื้นที่ด้านข้างนะครับผมเรา ติดแทงน้ำให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ติดแทงน้ำให้เรียบร้อยเลย เนี่ย นี่ครับ อันนี้คือแทงน้ำของเรานะครับผมก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับผมด้านหลังบ้านนะครับ แล้วก็ด้านหลังบ้านนี่ก็คือจะเป็นพื้นดินนะครับ ตรงพื้นดินนะ แล้วก็ปลูกต้น มะกรูดให้ด้วย <laughs> ตอนนี้ปลูกต้นมะกรูดให้ด้วยนะครับ นี่ครับ เข้าไปอีกครับ ไปเลย นี่จะเป็นแผ่นพื้นดินนะครับ ผมตรงนี้ แจ้งก่อนนะครับ ผมว่าบ้านเราจะไม่ติดกับเพื่อนบ้านนะครับ แต่ติดเฉพาะคานเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ให้ดูอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ แต่ฝั่งนี้ครับผมเป็นกำแพงเนี้ยเราสามารถเราทำให้เป็นแบบแยกสัดส่วนจากเพื่อนบ้านได้ชัดเจนเลยครับ นี่ครับ แยกสัดส่วนจากเพื่อนบ้านได้ชัดเจนเลย ปั๊มน้ำเราติดตั้งตรงนี้นะ ก็คือแทงน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมแล้วก็ต่อสายมาปั๊มน้ำไว้ตรงนี้เลยเรามีแอร์ให้หนึ่งตัวนะครับผม แอร์เราติดตั้งตรงห้องอ่าห้องรับรองลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะเราติดตั้งให้เรียบร้อยเลย ฝั่งนี้ครับผมจะเป็นโซนห้องครัวนะครับผมเดี๋ยวผมพาเข้าหน้าบ้านก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ย้อนมองย้อนออกไปนิดนึงนะครับผมฝั่งนี้คือส่วนตัวมากครับเป็นบ้านที่แบบเงียบสงบนะ สำหรับส่วน ความเป็นส่วนตัวนะครับพูดพูดว่าความเป็นส่วนตัวค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับ นะ เดี๋ยวไปตรงหน้าบ้านอีกนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในนะครับ อ่านี่ก็คือเราเดินมาตรงหน้าบ้านเลยนี่ครับมุมนี้ก็คือเป็นมุมที่สวยงามมากยามค่ำคืนสามารถนั่ง นั่งตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าโอเคไปกันต่อครับ ในบ้านนะครับผมจะเข้าได้สองทางนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นประตูอีกประตูหนึ่งนะครับอันนี้ประตูเปิดปิดได้ครับเป็นประตูประตูกระจกและตัวนี้ก็จะเป็นประตูบานสไลด์นะครับผมนี่ ขออนุญาตนิดนึงนะครับนี่ตอนนี้เราทาสีให้หมดเลย ฝั่งนี้ อ่ามองย้อนอีกนิดนึงครับเราทาสีให้หมดเลย ไปเข้าไปข้างในบ้านนะครับผม เข้ามาข้างในบ้านนะครับผมชุดเฟอร์นิเจอร์นะครับผมทุกอย่างนะครับผมที่เห็นนะเราให้ทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดโซฟานะครับนี่ชุดโซฟา นี่ชุดโซฟานะครับผมเราให้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มองย้อนออกไปนิดนึงนะครับผมตรงนี้หน้าบ้านนะครับอันนี้จะเป็น ไม่ใช่บิวนะครับผมเราเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ไว้สำหรับวางทีวีนะครับผมแต่ส่วนตรงนี้จะเป็นบิวให้นะครับเห็นไหมครับจะเป็นบิวให้เลย นี่แบบเห็นสวยๆนะครับมองย้อนออกไปสวยๆงามมากเลย ม่านนะครับผมม่านทุกอย่างในบ้านเราทำให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมติดตั้งใหม่เลย นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นฝ้าหลุมนะครับ ฝ้าหลุมสวยๆเลยทำให้บ้านมีมิติมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมตัวนี้ไอ้ที่ภาพแบบสั่นๆเนี่ยก็คือเป็นกล้องนะครับ ไม่ได้ฝ้ามันไม่ได้ไม่ติดนะนี่ครับทำให้เป็นโมเดิร์นมากขึ้นกว่าเดิม อ่าพื้นกระเบื้องเห็นไหมครับเป็นแกรนิโต้นะครับผม สวยๆเลย อันนี้ก็คือบริเวณ ห้องด้านล่างนะครับผมบริเวณห้องรับแขกแล้วก็ ชุดนั่งทานข้าวนี้ก็ให้ทั้งหมดเลยนะครับนี่แอร์หนึ่งตัวที่ที่แจ้งนะครับผมรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นของแถมราคาผมฝากไว้ล่างคลิปอยู่แล้วนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็โทรหาเบนจามินได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้านะครับ อ่ะไปดูห้องด้านห้องด้านล่างจะมีสองห้องนะครับผมเข้าไปดูห้องนี้ก่อนครับ ด้านบนอีกสามห้องนอนนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นต่อเติมออกมาใหม่นะครับผมเหมือนห้องออฟฟิศเลยขนาดเล็กเลยนะครับผมห้องออฟฟิศห้องทำงานเราเลยได้เราได้เลยนะครับ ตรงนี้นี่เห็นไหมครับสไตล์โมเดิร์นมากเลยแล้วแต่ชอบนะครับผมเอาคอมพิวเตอร์หรือว่า โต๊ะคอมมานั่งทำงานตรงนี้ได้เลยครับตรงนี้ นะครับอันนี้จะเป็นพื้นที่ที่ ต่อเติมออกมานะครับผมต้องย้ำเลยเราต่อเติมออกมาบ้านหลังมุมต่อเติมสวยงามมากย้ำเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือ ห้องด้านล่างนะครับผมหนึ่งห้องนะแจ้งก่อนอันนี้หนึ่งห้องก่อน จริงๆมีทั้งหมดอยู่ ห้าห้องนอนนะครับผมแล้วก็สามห้องน้ำนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องล่างอีกห้องที่สองครับ อ่ะนี่ตอนนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับผมด้านล่างนี่มีห้องน้ำในตัวด้วยนะห้องนี้นี่ครับ อันนี้ห้องนี้ก็กว้างครับมีห้องน้ำในตัวด้วย นี่ครับสุขภัณฑ์ทุกอย่างนะครับผมเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับสุขภัณฑ์ทุกอย่างเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลย นี่อันนี้จะเป็นห้อง ห้องนอนนะครับไอ้โทษทีครับเป็นห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำด้านล่าง ขอยัดเข้าไปข้างในนิดนึงครับ นี่ครับอันนี้ก็คือห้องน้ำด้านล่างนะครับผม อ่ะเดี๋ยวขึ้นไป ดูห้องครัวกันครับผมไปเลย อ่านี่จะเป็นห้องน้ำด้านล่างนะครับผมอ่ะอันนี้จะเป็นชุด นี่ครับสวยๆเลยฝั่งนี้เนี่ย เดี๋ยวดูห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำด้านล่างนะครับผมแล้วจะพาขึ้นไปดูด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะดูห้องครัวครับอันนี้ห้องครัวครับผมนี่ห้องครัวที่ผมแจ้งไปนะครับที่ออกมา ถ่ายตั้งแต่ข้างนอกมานะนี่ห้องครัวครับสุขคือห้องครัวก็คือที่ดูดควันเราให้ทั้งหมดเลยนะเราติดตั้งให้ด้วย นี่อย่างสวยเลยครับ นี่ก็คือเคาน์เตอร์ครัวนะครับผมเป็นรูปตัว L นะเนี่ย เหมาะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่ชอบทำกับข้าวนะครับผมแนะนำเลยโอ้โหบ้านหลังนี้โคตรสวยแล้ว นี่ครับเราใส่ใจรายละเอียดด้านล่างปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับ นี่แหละครับอันนี้คือบรรยากาศของห้องครัวนะครับแล้วก็มีที่ดูดควันด้วยนะครับผมเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะครับผมจะไว้สำหรับ เครื่องซักผ้าก็ได้นะครับผมเราทำเป็นที่น้ำทิ้งไว้ให้เรียบร้อยอยู่แล้ว นะครับก็สามารถเปิดทะลุออกไปด้านนอกได้นะครับนี่ อ่ะห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำด้านล่างนะครับผมก็เราสุขภัณฑ์ที่แจ้งครับเราให้ทั้งหมดเลยนะครับเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะ ยังใหม่เลยครับใหม่กิ๊กเลย นี่ครับใหม่กิ๊กเลย ทุกอย่างนะอันนี้จะเป็นสองชั้นนะที่ว่าที่ ไว้สำหรับอาบน้ำนะครับผมตรงนี้ นี่ฝั่งนี้ก็คือสุขภัณฑ์ทุกอย่างเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับพื้นที่ตรงนี้เลย อันนี้สำหรับห้องน้ำห้องที่สองด้านล่างนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูด้านบนนะครับผมว่าด้านบนเรามีการตกแต่งส่วนไหนอะไรยังไงไปบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านบนกันนะครับ ครับผมก่อนอื่นจะขึ้นไปดูด้านบนนะครับผมดูตรง ที่เก็บของครับผมสัมภาระด้านล่างนะครับเห็นไหมครับที่เก็บของอันนี้ก็ใช้งานได้ได้เลยนะครับผมตามปกติเลย นี่ครับ มีไฟมีอะไรให้เรียบร้อยเนี่ยเราทำสไตล์โมเดิร์นมากครับสวยงามลงตัว ครับอ่ะขึ้นไปเลยครับผมอันนี้จะเป็นบันไดนะครับผมจะเป็น ไม้นะครับผมแต่เป็นโครงเหล็กแล้วก็ปูนอยู่แล้วนะครับ นี่ ไปด้านบนเลย บรรยากาศด้านบนน่าอยู่มากครับเงียบสงบนี่ โอ้ กว้างมากเลยอ่ะเข้ามาดูครับผมผมให้ดูห้องน้ำก่อนครับห้องน้ำมันก็จะสวยครับสวยงามมากก็คือที่แจ้งครับสุขภัณฑ์ทุกอย่างเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ห้องน้ำ ด้านบนนะครับผมมีหนึ่งห้องน้ำนะด้านบนย้ำก่อน มีหนึ่งห้องน้ำนี่ก็คือห้อง master ก็สามารถทะลุได้นะครับนี่ครับ อันนี้ห้องน้ำนะครับห้องน้ำด้านบนสุขภัณฑ์ทุกอย่างเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ เราใส่ใจแม้กระทั่งรายละเอียดด้านตรงกำแพงนะครับนี่ใส่แชมพูใส่ สบู่ได้เลยตรงนี้ครับผม เนี่ยลูกค้าที่สนใจก็โทรหาเบนจามินได้เลยครับศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้านะครับไป ไปดูห้องนอนห้องที่หนึ่งครับผมขึ้นมาจากด้านบนนะครับ เนี่ยก็จะมีไฟเดินขึ้นมาด้านบนอยู่แล้วนะครับตรงบันไดนะ อ่ะมาดูห้องนอนห้องที่หนึ่งด้านบนนะครับ ก็คือม่านทุกอย่างนี่เราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะใหม่นะครับอันนี้ใหม่กิ๊กเลยม่าน อันนี้เป็นห้องนอนห้องหนึ่งห้องที่หนึ่งครับมีปลั๊กมีปลั๊กสามตาครับเราติดตั้งสองจุดให้เรียบร้อยนะ ปลั๊กสามตานะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับห้องที่หนึ่งนะครับผม นี่ ไปดูห้องนอนห้องที่สองกันครับผม นี่อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่สองครับผมที่ติดฝั่งนี้เลยอันนี้ก็คือสามารถเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้นะครับผมตรงที่ดาดฟ้านะดาดฟ้ามีอะไรบ้าง อ่ะตัวนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่สองครับผม น่าอยู่ครับบ้านหลังนี้ก็คือเราเพิ่งรีโนเวทเสร็จใหม่ๆเลยแล้วก็ให้มาถ่ายคลิปให้ ท่านผู้ชมได้ได้เห็นนะครับผมแล้วก็ได้มาจับจองได้เลยนะครับรีบหน่อยนะครับบ้านหลังนี้สวยงามจริงๆอ่ะไปดูห้อง master นะครับมาห้อง master ตรงนี้นะครับ นี่ที่นอนทุกอย่างนะที่เห็นเราให้ทั้งหมดเลยนะครับย้ำเลยเราให้ทั้งหมดเลยอันนี้จะเป็นห้องนอนเป็นห้อง master นะครับผมตรงนี้ นี่ครับอันนี้ก็คือทุกอย่างที่เห็นนะครับม่านแล้วก็ ที่นอนนะครับผมแล้วก็ทุกอย่างเลยที่เห็นเราให้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็ห้อง master นะครับโอ้โหแอร์เย็นมากไอ้โทษที ลมเย็นมากครับผมรับลมร้อน ลมเย็นได้สบายเลยตรงนี้จะเป็นห้อง master จะมีห้องน้ำนะครับผมสามารถเปิดทะลุเข้าห้องน้ำก็ได้นะครับห้อง master อ่ะไปดูด้านหลังกันครับนี่ ตรงนี้เลย ที่แจ้งไปนะครับผมพื้นที่ตรงนี้จะเป็นดาดฟ้านะครับผมก็คือเหมือนเห็นไหมครับเหมือนกันเลยคล้ายๆกันแต่เราทำแบบทำใหม่หมดเลย สามารถเอาเก้าอี้หรือว่าอะไรมานั่งตรงนี้ได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ยุทธศาสตร์ที่ดีมากนะครับผมนี่ครับ เป็นบ้านหลังมุมเนาะก็สามารถตกแต่งส่วนตัวเราได้เลย อันนี้มานั่งได้จริงนะครับผมก็คือรองรับน้ำหนักอะไรได้หมดเลยครับ นี่ครับ ก็คือเนื่องจากบ้านหลังนี้ก็จะติดถนนหน่อยนะแต่บ้านค่อนข้างจะเงียบสงบครับ นี่ครับ อันนี้พื้นที่ด้านบนนะครับผมเราเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหลังคานะครับผมไม่รั่วแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับอันนี้ก็คือมีไฟ สามารถนั่งปิกนิกหรือว่านั่งทานข้าวตรงนี้ได้เลยนะครับหรือทำเป็น ส่วนตัวครับผมพาเพื่อนพาปาร์ตี้ตรงนี้ได้เลยนะครับย้ำก่อนแต่จะไม่สะดวกตรงที่เข้าห้องนอนเรานั่นเองนะครับผมตรงนี้เปิดปุ๊บเข้าห้องนอนเราได้เลย เป็นบันไดทางขึ้นด้วยนะครับผมตรงนี้ ด้านข้างเนี้ย เป็นบันไดทางขึ้นเลยเห็นไหมครับ อืม นี่แหละครับก็จะ อันนี้ก็คือบ้านหลังมุมที่ดูดูแล้วสวยงามครับบอกได้เลยว่าสวยงามมาก เห็นไหมครับถ้าเกิดว่ามาปิกนิกกับเพื่อนนะก็ไม่สะดวกตรงที่ห้องนอนเรานี่แหละครับตรงนี้ อ่านี่แหละครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาถ้าอย่าลืมครับถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจบ้านสวยๆนะครับผมบ้านรีโนเวทของเรานะก็สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้านะครับ โอเคครับ ครับผมเป็นอย่างไรบ้างครับผมชมบ้านหลังนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมบอกได้เลยว่าบ้านหลังนี้สวยงามมากครับเรารีโนเวทให้ทั้งหลังนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับผมโครงการหมู่บ้านหลังนี้นะครับผมเป็นพร้อมพัฒน์กรีนโนวาปัญญานะครับผมอยู่ใกล้ๆกับสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์นะครับผมเลียบคลองสองเขตคลองสามวานั่นเองนะครับผมบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวหลังมุมนะครับผมขนาดเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่ ห้าสิบจุดสองห้า ตารางวานะครับผมก็ห้าห้องนอนเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็สามห้องน้ำนะครับผมพื้นที่ให้เยอะมากแล้วก็ห้องน้ำเยอะด้วยแล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกครบนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เดินทางง่ายสะดวกครับผมก็วิ่งไปสนามบินสุวรรณภูมิใช้เวลาประมาณสักสี่สิบนาทีก็ถึงแล้วนะครับแล้วก็หลังแฟชั่นไอแลนด์นั่นเองนะครับผมราคารายละเอียดทุกอย่างผมฝากไว้ล่างคลิปอยู่แล้วนะครับผมคิดจะซื้อบ้านสวยๆคิดถึงเบนจามินนะครับผมโทรเลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้านะครับเรามีบริการสินเชื่อครบวงจรนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบนจามินด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีบ้านสวยๆจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ